ก่อนอื่นนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับ ดุษฎีบัณฑิตสาขาภาษาไทย ซึ่งตำแหน่งของอาจารย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่วังน้อย ท่านอาจารย์ มหามงคลการ ทิตธรรมโมหรือว่านามสกุลกลางพนมเนี่ยนะฮะ ท่านเป็นอาจารย์เจ้าวาดอยู่ที่วัดอังกันโคกบะเลง ตำแหน่งวิทยาฐานะก็ดังที่ได้ โพสต์วางไว้บนแบ็คหลังเนี่ยนะฮะ ที่นำมากล่าวขานอีกวาระ เนื่องจากว่านะฮะมีเนื่อง เราได้นำเสนอ เกียรติศัพท์แล้วก็เกียรติคุณที่ท่านได้มีต่อ วงการ พระคุณเจ้าวงการสงฆ์ แล้วก็ มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาอย่างมากมายอเนกประการ โดยเฉพาะผลงานที่ขีดเขียนขึ้นมาเป็นรูปเล่ม รูปเล่มนี้ก็มีหลากหลายโดยส่วนใหญ่ท่านก็จะเน้นปรัชญา นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางกรีกก็ดีทางพุทธศาสตร์ก็ดีแต่ที่ที่แน่ๆก็คือจะโยงเข้ามาที่พุทธศาสตร์ และก็เป็นเรื่องมงคลนะฮะเนื่องจากว่า เราพยายาม หลายต่อหลายวาระ ก็ ต้องส่งสารแล้วก็บอกไปยังท่านว่า เมื่อสองปี ก่อนโน้นนะฮะน่าจะเป็นเศษกว่าๆแหละนะก็ พยายามนำเสนอ อ่าอัปเดต story เล็กๆเป็น scope ของท่านโดยเฉพาะคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้สนทนาพูดคุย เป็นทางการเสียทีเนื่องจากว่า ไม่ได้ สนทนาและพูดคุยกับท่านนานมากจนหลังจากที่เรากลับมาจากเยอรมันก็ดีสหรัฐอเมริกาก็ดี อินเดียเนปาลก็ตามหรือแม้กระทั่งการไปปฏิบัติธรรมที่สหภาพเมียนมา ก็นับเป็นสิบกว่าปีได้ ทีเนี้ยพอได้ทราบข่าวว่าท่านได้ออกสื่อในฐานะเป็นพระที่มี คุณวุฒิวัยวุฒิที่มีเกียรติเกียรติบัตร วุฒิบัตรมากมายเกินโหลก็ว่าได้ในด้านปริญญาบัตรนะฮะ ก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาแก่สังคมที่อยู่ในวงการของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ก็ก็ดีหรือว่าเป็นของ จังหวัดของชุมชนของหมู่บ้านท่านก็ดี ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าแบบอย่างหรือว่าต้นแบบอันจะควรค่าแก่การศึกษาเรียนรู้ที่บุคคลได้รับการยกย่อง ก็จะเป็นต้นแบบต้นฉบับให้กับอนุชนคนรุ่นต่อไปได้สืบต่อ เมื่อมี Talk of the Town เกิดขึ้นซึ่งก็เป็นกระแสที่ค่อนข้างแรงในช่วงตอนนั้นนะฮะย้อนไป
นับเป็นเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมา
เราก็คิดว่าเออน่าจะเป็นจังหวะดีก็เลยนำมาเสนออีกวาระ และเมื่อไม่นานเนี่ยท่านก็มากดเราก็ทักไปที่เพจก็มีแอดมินเป็นคนตอบรับแต่ก็ยังตะกิดตะขวางใจอยู่ว่าแอดมินนี้ คงจะไม่รู้จักเรานะเราก็ไม่รู้จักแอดมิน ก็คงจะส่งสารถึงท่านแหละทีนี้ท่านก็เลย add เรามาทาง Facebook เป็นเพื่อนก็ตอบรับทันทีทันใด ใน วันที่ สิบสี่ ของเมื่อวานพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยนะฮะในเวลาประมาณสักบ่ายๆ โชคดีฮะได้สนทนาโอภาประสัยกับ ท่านอาจารย์ นะถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากและที่สำคัญก็ยังหวนรำลึกนึกถึงในสมัยอดีตที่เป็นสมณะ แล้วก็ไปมาหาสู่กับท่านแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้ง ทางคดีโลกคดีธรรมไม่ว่าจะเป็นตรรกะทางด้านภาษาศาสตร์ภาษาไทยภาษาสันสกฤตภาษาบาลีแม้กระทั่งภาษาอังกฤษ และก็ปรัชญาที่ท่านถืออุดมการณ์โดยเฉพาะเป็นนักคิดนักเขียนที่ค่อนข้างเก่งฉกาจหาจับตัวได้ยากเราถึงขั้นว่า ตัวเราเองก็ยังเอาบทความท่านไปคัดลอกยังได้เกียรตินิยมนะฮะยังได้เกียรติเอก็ว่าได้นะฮะยังมากล่าวขานกับท่านในคลิปก่อนๆเดี๋ยวจะปักหมุดให้ดู เอาเราก็คงจะเกริ่นไว้แต่เพียงเท่านี้มีโอกาสก็คงจะไปนมัสการแล้วก็ไปถวาย กัปปินะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ท่านนี้ เป็นแรงขับเคลื่อนให้กับพระรุ่นหลังลูกเณรรุ่นหลังได้เป็นแบบอย่างในการที่จะเดินรอยตาม ไม่มากก็น้อยและที่สำคัญก็ทำให้ พุทธศาสนิกชนได้เห็นถึงบทบาทและบริบทฉากใหม่ที่พระคุณเจ้าเอาความภาคเพียรในการศึกษาสืบต่อตำรับตำราในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะคัมภีร์พระไตรปิฎก และก็คำสอนอื่นๆที่เป็นอรรถกถาฎีกานุตีกา ที่ท่านก็คำเคร่งจนเพื่อจะออกมาเป็นรูปเล่มก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ สิ่งละอันพละน้อยที่เราจะนำมากันกรองแล้วก็อาจจะมีคลิปต่อไปที่จะสนทนาพูดคุยกับท่านแบบสดๆนะฮะรออีกสักแป๊บหนึ่งคิดว่าถ้าหากว่าท่านจัดสรรเวลาเราก็คิดว่าอยากจะถ่ายทอดสดที่เป็นเสียงสดๆของท่านโดยตรงในฐานะเป็นพระมหาเปรียญธรรมเก้าประโยคและด็อกเตอร์ เป็นรองศาสตราจารย์และกำลังทำศาสตราจารย์คิดว่าก็ขอถวายพรให้ท่านได้สำเร็จลุล่วงกันแล้วกันนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าท่านได้เป็นศาสตราจารย์ก็คงจะ แสดงมุทิตาจิตก่อนล่วงหน้าและไม่นานนี้ก็จะเป็นวัน มงคลอายุวัฒนมงคลของท่านนั่นหมายถึงว่าครบสี่รอบสี่สิบแปดปียี่สิบแปดพรรษา ที่จะเป็นวันเกิดของท่านนะฮะ นั่นหมายถึงว่า เป็นการ ฉลองมงคลก็ว่าได้นะฮะ ที่จะถึงนี้นะ เราก็คิดว่าเราก็จะอำนวยพรท่านล่วงหน้าเลยก็แล้วกันทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาก็นมัสการมาด้วยความเคารพ และก็นับถืออย่างยิ่งก็รับ